เอาสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทีมงานช่างพารู้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูการทำโครงหลังคา เป็นรูปทรงโมเดิร์นนะครับเพื่อน ประมาณ340กว่าตารางเมตรเป็นตึกแถว5ล็อก ครับ ก่อนที่เราจะขึ้นโครงเราก็เริ่มทำสีรองพื้นกันสนิมกันก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือถ่ายระดับ เสาทุกต้นเราจะไม่เอาระดับพื้นนะครับเพราะระดับพื้นมันมีสูงต่ำ เรากำหนดความสูง เสา ต้นใดต้นหนึ่งเป็นเกณฑ์ก่อนแล้วก็ถ่ายระดับ ให้ได้ทุกต้นเพื่อจะยก วัดจากระดับเพื่อจะวางเพจนะครับ เป็นการวางเพจหัวเสาทุกต้นเท่ากันหมด แล้วก็จะมีการเทเอียงโครงหลังคา นะครับอันนี้ก็ เราขึ้นดั้งนะครับ ขึ้น วางกระเสเสร็จเราก็ขึ้นดั้ง รอยต่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการวางจันทันนะครับที่เราต้องสลับรอยต่อ นี่ครับ จันทันก็จะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จะอยู่ เมตรสิบบาง อยู่ประมาณเมตรสิบนี่ก็ได้ครับแต่นี่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง ขั้นตอน แรกก็คือถ่ายระดับขั้นตอนที่สองก็คือ วางเพจหัวเสา ขั้นตอนที่สามก็คือวางกระเส หรือใครจะตั้งดั้งขึ้นก่อนก็ได้ครับตัวนี้มีแบบในแบบเขาให้ตั้งเสา ตั้งเสา4x4 ครับ เพื่อจะยก ระดับความเทเอียงครับโครงสร้างนี้เทเอียง1 เมตรนะครับเพื่อน นะครับเสาที่เราตั้งก็ จะมีการ ยกดั้งขึ้นตามระดับการเท1 เมตร แล้วก็จะมีการ ตั้งตุ๊กตา จะไม่มีตัวถักนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เสาเยอะครับถ้ามีตัวถักก็คือ ตรงกลางจะไม่มีเสาก็คือทำรอยแต่ตัวนี้ เป็นตึกพาณิชย์ ที่มีห้อง ที่มี2ห้องนอนแทบทุกห้องนะครับก็เลยเสาปูนจะถี่เราจะตั้งแค่ตุ๊กตาอย่างเดียว ยกดั้งเสร็จเราก็ตั้งเหล็กอย่างเดียวครับ นะครับในเมื่อทำเสร็จก็จะออกมาในรูปแบบนี้ครับ เอา กรงเข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ส่วนการยื่นข้างครับยื่นข้างแค่60 เซน ประมาณ60นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นเจ้าของโครงการบอกว่าอยากได้ยื่นเล็กๆสัก50จะไม่ยื่นมากเขาบอกว่ายื่นมากจะไม่สวยเอาก็แล้วแต่ความชอบนะครับเรามีหน้าที่ทำอย่างเดียว นี่ครับ โครงสร้างที่ขึ้นนี้ข้างบนจะดูเหมือน ตารางหมากรุก แล้วการวางแปร ก็จะได้ฉากทุกมุมนะครับเพื่อน ถ้าไม่ได้ฉากเวลามุงแผ่น จะอาจมีการตัดแผ่นได้นะครับ เราจะปรับกัน ตั้งแต่ ดั้งข้างบนนะครับตั้งแต่วางไอ้จันทันนะครับแล้วก็ ปรับการวางแปร จะได้เอ็นหน้าเสาแล้วก็ด้านข้างเป็นฉากหมด พอมุงแผ่นแรกไป แผ่นที่สองก็ตามจะไม่มีการตัดแผ่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับขึ้น หลังนี้ก็ใช้เวลา5-6 วันก็เสร็จแล้วครับใช้ทำกัน 3-4 คน นี่ครับระดับที่เราถ่ายไปทุกเสาทุกต้น พอเราจะต้องเอาจากเส้นระดับขึ้นไปนะครับถ้าเราเอาจากพื้นขึ้นไปมันจะไม่เท่ากัน นะครับเราก็บอกไว้สำหรับ มือใหม่นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับเพื่อนสวัสดีครับ